เร็ว นี่ พี่เขาเก็บ The Hulk แดงได้แล้วครับนี่ตัวเบอเริ่มเลย titan speakerman
อ๋อ
TV Man
เฮดวิ
แล้วก็ skibiditoilet วีเปา
ตา เลย
ไซเรนเฮดมาตรงภูเขานั่นแล้วซอมบี้ว่ายน้ำมาตรงนี้เฮ้ย Skibidi ด้วยเนี่ย ดูดิ ไปเร็ว โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆกันครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่ที่
วัน ไฮ198 โฮมรีสอร์ทครับเพื่อนๆ
จะได้ปลาแล้ว
<laughs> อ่ะโอเคครับไปเดี๋ยวเจ้าเปาจะพาไปดูด้านในกันนะครับ นี่เข้ามาก็จะเป็นโซนล็อบบี้ของโรงแรมนะก็จะมีน้ำพุตรงนี้ด้วย นะโซนตรงนี้จะเป็นโซนที่เรามาเช็คอินกันนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นโซนเช็คอินกันเห็นไหมมีที่นั่งรอสวยมากเลยโอเคครับไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันครับนี่ โน้นฝั่งโน้นจะเป็นโซนสระว่ายน้ำนะเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันด้วย คือจริงๆแล้วอ่ะเมื่อคืนเรามาถึงดึกครับเราก็เลยไม่ได้รีวิวครับอันเนี้ยคือเช้าอีกวันหนึ่งครับเราก็เลยค่อยมารีวิวอันนี้จะเป็นทางขึ้นไปที่ห้องอาหารด้านบนนะเดี๋ยวเราไปดูวิวกันครับ ดูวิวดิ
ยังมีชั้นบนอีกนะ
โอ้ แต่ห้องพักเราอ่ะจะอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำเดี๋ยวไปทานข้าวกันครับถึงช่วงเช้านะครับเราก็มาทานอาหารกันที่ห้องอาหารดูของเจ้าเปานะครับเป็นสลัดโลครับนี่เห็นไหม โอ้โหเป็นผักของโปรดเจ้าเปาทั้งนั้นเลยอะ นั่นนั่นนั่น เลาะผักกินครับเลาะผักกิน อร่อยมากส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นอะไรครับเจ้าเปาครับ เป็นปูอัดใช่ไหม
ปูอัดแครอท แตงกวา
อร่อยเลยครับอ่ะเดี๋ยวปล่อยให้เจ้าเปาทานอาหารก่อนนะแล้วก็ของเจ้าเปาก็จะมีอันนี้ด้วยเฟรนช์ฟรายนี่มาแล้ว นี่อาหารของพวกเราก็มาแล้วนะครับนี่ เป็นขนมปังปิ้ง ไข่กระทะครับแล้วก็ American breakfast แต่ที่นี่จะมีพวกขนมนะครับให้ทานฟรีเลยให้ทานแบบมีสลัดบาร์ให้เลยนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้เจ้าเปาทานอาหารก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านหน้าของรีสอร์ทนะครับนี่ว่ามีอะไร
วันนี้เราจะไปเล่นน้ำกันแล้ว
โอเคนี่คือเจ้าเปาแบบเตรียมพร้อมครับรอจะไปเล่นน้ำซึ่งเมื่อคืนเรามาถึงที่เนี่ย เราไปวันเดอร์แลนด์กันมาก่อนเนาะนะครับเรากว่าจะมาถึงที่นี่ก็เลยมืดครับก็เลยยังไม่ได้เล่นน้ำอันนี้ก็จะเป็นทางเดินไปที่ห้องเรานะครับนี่ก็จะประดับด้วยแบบต้นไผ่แบบนี้ ไหมจะออกแนวแบบธรรมชาติมากเลยนะครับนี่ล็อบบี้ตรงนี้สวยเดี๋ยวพาไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ห้องเรา
นี่ห้องเจ้าเปาอยู่นี่ ตึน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 อ้าว ประตูล็อก อันนี้ก็จะเป็นวิวข้างๆห้องนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะ ลมแบบพัดเย็นสบายมาก โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเข้าห้องกันแล้ว ไปเข้าห้องกันปู้ นี่อันนี้ก็จะเป็นด้านนอกของห้องเราครับเพื่อนๆ ดู เปิดออกมาปั๊บเป็นสระว่ายน้ำเลย ดูดิ แล้ววิวข้างนอกห้องเรานะ ก็จะเป็นวิวภูเขาแบบนี้ครับ นี่ให้ดูรอบๆเลยนะ ให้ดูรอบๆเลย สระว่ายน้ำเขาจะยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะ ก็เดี๋ยวสามารถเล่นได้ ตอนนี้เดี๋ยวรอเจ้าเปาสักแป๊บหนึ่งครับ
Okay.
โอเคครับ ตอนนี้เจ้าเปาพร้อมจะทำการอะไรแล้วครับ
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำแล้วครับ โอ้โห นี่ชุดแบบพร้อมมาตั้งแต่บ้านนะครับ นี่ลงเลยแล้ว <laughs>
นะ
หนาวเหรอ <laughs> ก็คือที่เนี้ยอากาศจะค่อนข้างเย็นนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำก็จะเย็นนิดหนึ่ง เฮ้ยเปา ไซเรนเฮดมาตรงภูเขามาแล้ว นี่เร็วนี่เร็ว นี่นู่นเจ้าเปาว่ายไปนู่นแล้วครับ ไปจะตามเจ้าเปาไปครับ นี่เขาก็จะมีไฟเนี้ยติดอยู่ข้างๆตรงนี้ด้วยครับ
Wow.
อ๋อ เจ้าเปาไปฝั่งนู้นแล้ว อ๋อ ฝั่งนู้นก็เป็นสระไปอีกครับเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวตามเจ้าเปาไปครับ ตรงนี้จะตื้นนิดหนึ่ง ฝั่งนู้นตื้นไหม เจ้าเปายืนถึงไหม
ไม่ถึงอ่ะ
อ๋อ โอเค ฝั่งนั้นก็ลึกเหมือนกันครับ เฮ้ย เจ้าเปา ซอมบี้ว่ายน้ำมาตรงนี้ เฮ้ย สกิบิดี้ เร็วเร็วเจ้าเปาไปเลย ไปเร็ว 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 กระโดดไปเลย กระโดดไปเลย เอาตรงนั้นไม่ค่อยลึกอ่ะโดดไปเลย ไปเลย เร็ว โอ้ย น้ำกระเด็น ตามพ่อด้วยดิ เฮ้ย แล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ย น้ำกระเด็นใส่พ่อแล้ว เดี๋ยวพ่อจะโยนอันนี้ครับ เป็นไดโนเสาร์งับนิ้วครับ นี่ เงียบๆ ไปเลย <laughs> เสร็จ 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 ไม่ทันพี่เขาหรอก <laughs> พี่เขาเก็บได้แล้ว เอาปอตัวนี้
โทรัส
เอาคาโนโทรัสเหรอ ใช่ใช่ พี่เขารู้ด้วย เอา นี่ตัวหนึ่ง
ได้ก่อน
<laughs> โอเค โอเค ของพี่เขาเป็นอะไร
โทรัส
อ๋อ นี่เห็นไหม
ไปเลยเนี่ย
ไปแล้วนะ วู้ ไปดูแล้ว เอาไปเร็ว จะไปเก็บตัวนี้เร็ว ไปเร็ว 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 เอาละครับ ตอนนี้เกิดการแข่งขันการเก็บไดโนเสาร์ นี่พี่เขาเก็บมาแล้วครับ 2 ตัวครับ อันนี้เป็นแองคิโอซอรัสครับ นี่ มองเห็นไหมเนี่ย แองคิโอซอรัสครับ แล้วก็นี่คาโนโทรัสครับ
เก็บได้
ไหนไหนเอาพอเก็บได้ตัวอะไรเอามา ให้พ่อดู ตัวนี้อะไร
สไปโนซอรัส
สไปโนซอรัสอีกตัวนึงอะ
สเต็ก
สเตโกซอรัส
สเต็กโกซอรัส
ใช่สเต็กโกซอรัสครับ พี่เขาเก็บ The Hulk ไปแล้วเร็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 ว นี่ พี่เขาเก็บ The Hulk แดงได้แล้วครับนี่ตัวเบิ่มเลย ส่วนเจ้าเปาเก็บตัวอะไรได้เร็ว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 
ไม่บอก ไทรเซราทอป
ไตรเซราทอปหมดแล้วล่ะเฮ้ยมีตัวหนึ่งตัวนี้ไปแล้ว
รีบไป
อ่ะแล้ว <laughs> ไม่ทันพี่เขาหรอก
จับมือพี่เลย
<laughs> อุ้ยอันนี้เป็นปลา ตัวนี้ต้องถามพี่เขาชื่ออะไร
โมโซซอรัส
ใช่ครับ
ใช่โมโซโซลัส
แปซิน
ยังไม่หมดยังไม่หมดเรามีอีกครับเรามีอีกนี่พี่เขาได้ทีวีแมนมาแล้วครับ เฮ้ยเปาตรงเนี้ยแดงๆอยู่ตรงใต้น้ำนะตัวหนึ่งตัวอะไร
เจ้า
ดูดิตัวที่อยู่ใต้น้ำอ่ะ
titan speakerman
ใช่อ๋อเดี๋ยวพี่เขางมให้ใช่ไหม
titan speakerman
นี่ titan speakerman
ไททัน
ก็ดู
นี่น้องๆจะรู้กันทุกตัวนะครับอยู่ตรงนู้นอีกตัวนึงสีขาวสีขาวต้องหาครับต้องหาครับสีขาวครับ เดี๋ยวพี่เขาไปดำมาครับ
เอาคืนแม่บัว
Skibidi Toilet
นี่ Skibidi Toilet ครับ
ก็ดู
นี่ พี่เขาก็ดูเหมือนกัน
ว้าวชื่นชื่
ยัง นี่พี่ได้มาอีกหนึ่งตัวครับเป็น Speakerman ยกฮู อีกหนึ่งตัวครับเดี๋ยวพี่จะไปดำหามาให้ครับ อ๋อหาไม่เจอแล้วหาไม่เจอแล้ว อีกหนึ่งตัวครับเป็น Cameraman ครับเพื่อนๆ Cameraman ให้เรานะครับเจอยัง
Cameraman
นี่ Cameraman ครับโอ
อยู่
้
อยู่อ่ะ
ครบแล้วครับตอนนี้เราได้ครบมาทั้งเซตเลยครับนี่
อยู่อ่ะเซ
เป็น Cameraman
อยู่แปดสี่โคจอ
Speakerman
แบ
ช
Titan Speakerman
แปดโอ
ไฟ
โอ
เบอร์
TV Man
เฮดวิไป
แล้วก็ Skibidi Toilet ครับมี2ตัวนะ Skibidi Toilet เรามี2ตัวไปแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปหามาอีก2ตัวครับเพื่อนๆเจอยัง ฮึบฮึบฮึบหาอยู่หาอยู่ส่วนตัวนั้นกลายเป็นไข่อยู่ครับ <laughs> กลายเป็นไข่อยู่
มาเป็นไททันสปีกเกอร์แมน
ทางโน้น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 
รถออกมาเป็นไททันสปีกเกอร์แมน
นี่ วันนี้เรามีผู้ช่วยครับเป็นคน
นี่คือไททันสปีกเกอร์แมน
นี่เราได้มาแล้วครับอีก2ตัวครับเป็น
อันนี้คือไข่
Speakerman ครับกับ TV Man ตัวสีทองครับ
อันนี้ไข่
วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ไฮ198เป็นไงครับสนุกไหมเจ้าเปา โอเคฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่อง pao story ด้วยนะครับบ๊ายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะไปแล้ว